สวัสดีผู้ชมทุกท่าน วันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามาดูโปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนนี้กันนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียกันก่อนนะครับ เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา อินโดนีเซียพบอุซเบกิสถาน และเวลาเที่ยงคืน สามสิบ นาที ญี่ปุ่นพบอิรัก ไปต่อกันที่ไทยลีกนะครับ มีเตะกันหนึ่งคู่ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาที ทรูแบงคอกยูไนเต็ดพบประจวบ เอฟ ซี และต่อไปลาลิก้าสเปนนะครับ เวลาตีสอง บาร์เซโลนาพบบาเลนเซีย ต่อไปกันโชซิลิอานะครับ เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาที เจนัวพบกายาลี และต่อไปลีกเดอฝรั่งเศส เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาที ดันเคิร์กพบโอแชร์ และแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ เวลาตีสอง เปสตันพบเลสเตอร์ซิตี้ ต่อไปซุปเปอร์ลีกาโปรตุเกสนะครับ เวลาตีสองสิบห้านาที เอสเตล่าพบฟาเลนเซ่ ต่อไปเซกุนดาดิบิซิออนสเปนนะครับ ลาซิ่งแฟโร พบมิลันเดส และต่อไปซุปเปอร์ลีกตุรกีเวลาเที่ยงคืน ฟาติคารากุมลุก พบอันตันยาสปอร์ และต่อไปออสแวนคานสวีเดนนะครับ เวลาเที่ยงคืน บอมมาปอสคาน่า พบ ไอ เอฟ เค โกเตบอก มอนบี้พบคันมา เอฟบอกพบซิริอูส ฮัมมาบี้ พบวินเทอรัส เอส เค และเรามาปิดท้ายกันที่ซุปเปอร์ลีกเดนมาร์กกันนะครับ เวลาเที่ยงคืน ชีเคนบอกพบมิทิลัน และนี่ก็เป็นโปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนนี้ที่นำมาฝากกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ